การตั้งค่าการจอง เริ่มจากสัญลักษณ์ 3 ขีดแฮมเบอร์เกอร์ หรือเมนูบาร์ เลือกเมนูจัดการการจอง และเมนูย่อยตั้งค่าการจอง 1. ต้องเลือกวัน กำหนดให้เป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เมื่อเรากดเลือกวันแล้ว จะมีสัญลักษณ์ฟันเฟืองปรากฏอยู่ด้านหลังของวันนั้นๆ ให้เราเข้าไปกดที่สัญลักษณ์ฟันเฟือง เพื่อเลือกรอบเวลา เลือกรอบเวลาที่ต้องการ จากนั้นเพิ่มรอบเวลาแล้วยืนยันการตั้งค่า 2. เลือกหมวดหมู่ลูกค้า โดยสามารถแบ่งลูกค้าได้ 2 หมวด 2 ประเภท ใส่สรรพนามให้เรียบร้อย หากต้องการเปิดใช้ลูกค้าหมวดที่ 2 ต้องกดเปิดสวิตช์ด้วย 3. กำหนดจำนวนที่สามารถเข้าจองได้แต่ละรอบ เช่น สมมุติว่าร้านอาหารมีโต๊ะ 5 โต๊ะ 1 โต๊ะมี 10 ที่นั่ง ดังนั้นจำนวนที่สามารถจองเข้ามาได้ คือ 50 ที่ต่อรอบ จากนั้นกำหนดระยะเวลาที่สามารถใช้บริการอยู่ในร้านได้ต่อรอบ โดยหน่วยของเวลาคือนาที หากเปิดใช้งานการจองแล้ว กดตั้งค่าได้เลย วิธีการยืนยันการจอง จะเป็นในรูปแบบที่ร้านต้องเป็นผู้ยืนยันการจองด้วยตนเองทุกกรณี หากต้องการให้ Funcrowd เปิดระบบการจองอัตโนมัติ ต้องทำการสับสวิตช์เปิดระบบการจองอัตโนมัติ โดยต้องระบุจำนวนการจองสูงสุดไม่เกินต่อครั้ง หมายความว่าลูกค้า 1 คนในการลงทะเบียนการจองต่อครั้ง สามารถจองจำนวนสูงสุดได้เท่าไหร่ ระบบจึงจะสามารถยืนยันการจองอัตโนมัติได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าการจองเข้ามาเกินจำนวนที่ระบบกำหนดไว้ จะทำให้ทางร้านเป็นผู้ยืนยันการจองด้วยตนเอง กำหนดจำนวนลูกค้าจองสะสมไม่เกินต่อรอบ หมายถึง ยอดสะสมจำนวนจองเข้ามารวมกันในรอบเวลาและรอบวันนั้นๆ ต้องไม่เกินเท่าไหร่ ระบบจึงจะสามารถทำการยืนยันการจองอัตโนมัติได้ ซึ่งจำนวนลูกค้าจองสะสมไม่เกินต่อรอบ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนที่จองได้ เท่านี้ก็จะมีปุ่มเมนูการจองปรากฏขึ้นในหน้าแรกของมุมมองลูกค้า ให้สมาชิกสามารถจองได้